ข้าวปุ้นฮอนน่ากินมาก ส่วนอันนี้ไม่ต้องพูดไข่เจียวกากหมู ขออนุญาตนิยามคำว่า juicy ต้องร้านดีเลยค่ะ ต้องมา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Browny Club แล้วตอนนี้ตุ้นก็อยู่ที่จังหวัด เลย ตอนนี้นะคะ Browny เปิดสาขาใหม่ที่หน้ามอราชภัฏเลยค่ะ อยู่เส้นหน้ามอเลี้ยวซ้ายมาประมาณ 400 เมตร จุดสังเกตคือ 7-Eleven ที่มีไก่ย่าง 5 ดาวอยู่ข้างหน้า อย่าเลยนะคะทุกคน ที่นี่มีเครื่องซักทั้งหมด 3 ขนาดค่ะ 12.5 16 แล้วก็ 22 กิโล พร้อมเครื่องอบไซส์ 16 กิโลนะคะ เยอะแยะมากมายให้เพื่อนๆ สามารถเลือกซักอบได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า ผ้านวม ผ้าห่มตุ๊กตานะคะ ฝนตกหนักที่เลยแบบนี้มาซักกับ Browny กันนะคะ แล้วสำหรับที่นี่สามารถสแกน QR code เช็คสถานะของเครื่องได้ เพื่อนๆ สามารถไปทานข้าวทำธุระด้านนอกได้ แล้วก็เช็คสถานะออนไลน์กับเรานะคะ ส่วนสาขานี้มีกิจกรรมพิเศษนั่นก็คือ สนับสนุนโดย Essence นั่นเองนะคะ วันนี้เรามี Essence ทั้งหมด 3 สูตรมาแจกทุกคนที่มาซักอบกับ Browny นะคะ หอมมาก แล้วเดี๋ยวเราจะไปแจกใครบ้าง ตามไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน และตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ร้านกาแฟนัวค่ะ <laughs> จากที่เรานะคะไปทำกิจกรรม แจกน้ำยาปรับผ้านุ่ม Essence นี่3สูตร 3 กลิ่นนะคะ สุดหอมทุกคนลองหรือยัง เราไปแจกมาแล้วน้องๆราชภัฏเลย แล้วก็บ้านใกล้เรือนเคียงนะคะ ที่อยู่ใกล้ร้าน Browny Wash and Dry สาขาราชภัฏเลยของเราได้น้ำยาปรับผ้านุ่มไปแล้วอย่าลืมไปลองใช้กันนะคะ แล้วก็ตอนนี้ขออนุญาตแวบมาอู้ที่ร้านกาแฟนัวก่อนนะคะ ตามรีวิวเขาว่ากันว่าบรรยากาศดี อาหารอร่อย ฝั่งนู้นก็คือริมแม่น้ำนะคะ insert นะ แล้วก็แบบมีระเบียงสำหรับการนั่งชิลดื่มด่ำบรรยากาศ ดื่มกาแฟ แต่ว่าวันนี้ ฝนตกค่ะ นี่คือการไม่เตรียมพร้อมมาเที่ยวจังหวัดเลย เราจะเจอฝนแบบนี้ต่อไปนะคะ ธรรมชาติไม่เอื้ออำนวยต่อเราเลย ถึงแม้อากาศจะไม่เข้าข้าง แต่กาแฟนัวจริงค่ะ เมนูนี้กาแฟมะพร้าวนะคะ และนี่กาแฟชาไทยนัวจริงค่ะ และทุกคนจะต้องพาดิฉันไปปลอบใจกับของคาว เมนูต่อไปคืออะไร รอชมค่ะ มาค่ะทุกคนให้ของคาวเยียวยาจิตใจ และเราอยู่ที่ร้านดีเลย เราจะไปกินอะไรกันเพื่อที่เยียวยาจิตใจในวันที่ท้องฟ้าฝนตกแบบนี้ <laughs> ไปค่ะ อันนี้ข้าวปุ้นฮ้อน ขนมจีนเส้นสด อันนี้หนึ่งค่ะ มาแล้วค่ะ และ 3 เมนูแนะนำวันนี้สำหรับร้านดีเลยนะคะ ที่เขาแนะนำมาก็คืออันแรกข้าวปุ้นฮ้อน ใครเคยกินบ้าง น่ากินมากนะคะ แล้วก็อันนี้แปลกใหม่มากตำน้ำผักสะท้อนด่านซ้ายอ่ะฝึกท่องมาอย่างดีชื่อยาวเวอร์อย่างที่3นะคะ จริงๆอยากสั่งไข่ป่ามากๆ แต่ว่าที่ร้านใบตองหมดก็เลยได้ไข่เจียวกากหมู เมนูคนผอมนั่นเองนะจ๊ะ <laughs> โอเค แล้วเดี๋ยวมาชิมกันว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ตุ้มจะได้ลองชิมข้าวปุ้นฮ้อน ขออนุญาต ปา แกต้องมาแกต้องมาจริงๆ มีความหวานอมเปรี้ยว แต่ที่อร่อยอ่ะคือเส้น เส้นคือแบบมันหนุบๆอ่ะ แล้วมันเข้ากับน้ำส้มตำน้ำอันเนี้ยคล้ายๆตำไทย แต่มันหอมผักชีโรยมาก แนะนำ อันนี้ตำน้ำผักสะท้อนด่านซ้าย <laughs> เขาบอกว่าเป็นน้ำผักที่แบบได้จากพื้นบ้านอะไรอย่างงี้ เหมือนโอท็อปเนาะ กลิ่นหอมมาก ฉีกทุกกฎของส้มตำ ฉีกไปเลย กลิ่นเอกลักษณ์มาก ปลาร้าก็หอมแล้วนะ แต่มันมีความหอมที่แบบต้องร้านดีเลยค่ะ ต้องมา ส่วนอันนี้ไม่ต้องพูด ไข่เจียวกากหมู ไข่เจียวกากหมูจะรสชาติยังไงกันนะสงสัยจังเลย <laughs> กากหมูละลายในปาก ขออนุญาตนิยามคำว่า juicy perfect ค่ะ 3 เมนู แนะนำร้านดีเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปกินก่อนนะคะ ขอตัดกลับมาที่ร้าน Browny เรานะคะ เพราะว่าเราเจอพายุฝนตกหนักมากยังไงก็ขอฝากร้าน Browny สาขาราชภัฏเลยด้วยนะคะ อยู่เส้นหน้ามอเลี้ยวซ้ายออกมาประมาณ 400 เมตรเท่านั้น จุดสังเกตคือเซเว่นนะคะ มีร้านไก่ย่าง 5 ดาวข้างหน้าอย่าเลยนะคะทุกคน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับเพจ Browny Club ด้วยนะคะ ติดตามเพจใหม่ๆของเราได้เลยค่ะที่ Browny Club นะคะ บ๊ายบาย